ครับก็ในวันนี้เรามากับใครฮะ <laughs> เรามากับพี่ก๊อตครับผม วันนี้ก็ มาสาธิต อะไรนะสามช่าจังหวะแดนใช่ปะวะ <laughs> เป้าหมายของเราคือนู่นฮะ จัมโบ้ แม่นจัมโบ้เหรอ <laughs> จัมโบ้นะ รอแป๊บหนึ่ง ตาบอกเลยว่าตาพี่ดีมากอะ <laughs> ผมยังมาหันเลยว่ามันขับอยู่ตรงกลางเนี่ย
เนี่ยดอนจันธรรมดา
นี่
แต่ก่อนเราก็ดอนจันกันนี่เนาะ
เดี๋ยวขอคือช่วงนี้ด่านโควิดกำลังมาแรงฮะ <laughs>
อ่ะก็
อาจจะ อ่าเมื่อพ้นเมื่อพ้นด่านก็ ขอเลยนะครับ <laughs> มา ประมาณนี้ครับ สวัสดีเป็นการทักทาย